สวัสดีครับผมนายณัฐพล ขันธวุฒิครับวันนี้มาพูดในหัวข้อเรื่องแนวทางการพัฒนาสตูดิโอถ่ายภาพและวิดีโอในไทยนะครับผม เริ่มจากสถานการณ์โควิดนะครับทำให้ส่งผลกระทบในวงกว้างเนี่ยคนส่วนใหญ่ต้องการอาศัย อยู่บ้านเพิ่มมากขึ้นนะครับทั้งในด้านการทำงานและการใช้เวลาอยู่บ้านเนี่ยส่วนใหญ่จะทำให้คนเริ่มเกิดความเครียดแล้วก็ผู้คนเริ่มหันมาสนใจในเรื่องของสื่อออนไลน์แล้วก็กิจกรรมบนโลกออนไลน์เพิ่มมากขึ้นนะครับ จึงเป็นโอกาสในการพัฒนาสตูดิโอ ที่ตอบโจทย์พฤติกรรมของคนในยุคใหม่นะครับที่สนใจในเรื่องของสื่อออนไลน์ผู้ศึกษาเนี่ยจึงได้ศึกษาและเก็บรวบรวมข้อมูลจากการทำแบบสอบถามและบทสัมภาษณ์นะครับเพื่อเป็นแนวทางในการศึกษาโดยการศึกษาเนี่ยมีวัตถุประสงค์นะครับก็เพื่อศึกษาปัจจัยเรื่องของการเช่าสตูดิโอและความต้องการของผู้ใช้งานนะครับ 2 พื้นที่การใช้งานของกลุ่มเป้าหมายในโครงการและความเป็นไปได้ของธุรกิจนะครับ จากการศึกษาเนี่ยพบว่าปัจจัยที่ส่งผลต่อการเช่าสตูดิโอมากที่สุดนะครับก็คือราคากับพื้นที่การใช้งานนะครับ และผู้ใช้งานเนี่ย มีความต้องการเรื่องอุปกรณ์และผู้เชี่ยวชาญที่ตอบสนองต่อความต้องการในการเช่าพื้นที่นะครับผม ภายในโครงการเนี่ยต้องมีพื้นที่ที่ต้องทำกิจกรรมต่างๆนอกจากการทำงานได้แล้วก็ต้องมีพื้นที่ของการผ่อนคลายแล้วก็การศึกษาความเป็นไปได้ทางการเงิน และการคิดรายได้หรือการคิดค่าเช่าและบริการนะครับของโครงการเนี่ยมีความสำคัญนะครับเพราะถ้าขาดเรื่องของการเงินก็จะทำให้โครงการเนี่ยไม่ประสบความสำเร็จครับ Introduction นะครับก็จากสถิติ การเข้าสื่อออนไลน์ในสื่อต่างๆนะครับในปัจจุบันเนี่ยมีอัตราเพิ่มมากขึ้นในแต่ละปีนะครับโดยประเทศไทยเนี่ยมีการใช้สื่อออนไลน์เป็นจำนวนมากนะครับโดย2อันดับแรกเนี่ยก็จะมีเรื่องของ ดูหนังฟังเพลงนะครับอยู่ที่อัตราส่วนร้อยละ85นะครับและยังสืบเนื่องด้วยโควิด -19 เนี่ยทำให้ผู้คนอยู่บ้านเพิ่มมากขึ้นส่งผลให้เริ่มหันมาสนใจในเรื่องการทำคอนเทนต์และสื่อออนไลน์นะครับ จากการศึกษาแนวทางการพัฒนาสตูดิโอถ่ายภาพและวิดีโอในประเทศไทยนะครับผู้ศึกษานะครับมีวิธีการดังนี้นะครับก็คือ1เนี่ยทบทวนวรรณกรรมแล้วก็งานวิจัยนะครับที่เกี่ยวข้อง2นะครับศึกษาความเป็นไปได้ทางการตลาดนะครับทั้งเก็บรวบรวมข้อมูลจากแบบสอบถามแล้วก็แบบสัมภาษณ์ครับ2เก็บรวบรวมข้อมูล จากแบบสัมภาษณ์นะครับจำนวน4คนนะครับผม3เนี่ยก็จะศึกษาการใช้งานพื้นที่นะครับโดยศึกษาค้นคว้าและรวบรวมข้อมูลจากกรณีศึกษานะครับ ผลการศึกษาเนี่ยความต้องการของผู้เช่าสตูดิโอนะครับผมก็คือคนให้ความสนใจในเรื่องของการสนับสนุนเนี่ยอยู่ที่ร้อยละ 64% นะครับ แล้วก็ผู้ที่ไม่สนใจในการทำคอนเทนต์เนี่ยแต่เห็นด้วยกับโครงการที่สนับสนุนเรื่องของ สตูดิโอนะครับอยู่ที่ร้อยละ 35.8 ครับ 2นะครับปัจจัยที่ส่งผลต่อการเช่าสตูดิโอและความต้องการของผู้ใช้งานเนี่ยจากการวิเคราะห์ปัจจัยที่ส่งผลต่อการเช่านะครับจาก 53 คนนะครับก็พบว่าบรรยากาศเนี่ยมีผลต่อการเช่ามากที่สุดนะครับ และปัจจัยที่มีผลรองลงมาเนี่ยจะเป็นเรื่องของงานระบบ เช่นระบบไฟอุปกรณ์ ระบบเสียง แล้วก็ปัจจัยกลางนะครับ ที่ทำให้กลุ่มตัวอย่างเนี่ยอยากมาเข้าใช้โครงการก็คือพื้นที่ร้านค้าและพื้นที่ผ่อนคลายครับผม แล้วก็จากแบบสอบถามจากกลุ่มตัวอย่างทั้งหมด 53 คนนะครับ ผู้ที่มีความต้องการ ผู้คนเนี่ยมีความต้องการในพื้นที่ที่มีเรื่องของอุปกรณ์และมีความพร้อมในการใช้งานนะครับ คิดเป็นร้อยละ 72% นะครับ แล้วก็พื้นที่ co-working space เนี่ย คิดเป็นร้อยละ 35.2% ครับ แล้วก็พื้นที่ผ่อนคลายนะครับ คิดเป็น 40% แล้วก็แนวทางการพัฒนาของสตูดิโอถ่ายภาพในประเทศไทยนะครับ ก็จะเจาะกลุ่มเป็น 2 target นะครับ ก็จะมีในเรื่องของ กลุ่มประชากรที่เป็นนักศึกษาและนักเรียนนะครับ มีความสนใจในเรื่องของการทำคอนเทนต์เนี่ยอยู่ที่ร้อยละ 85 ครับผม แล้วก็ สื่อเป้าหมายรองนะครับ ก็จะเป็นกลุ่มบุคคลที่ทำงานในเรื่องของสื่อออนไลน์นะครับผม ซึ่งกลุ่มเป้าหมายที่ต้องการเช่าพื้นที่แล้วเข้าถึงง่ายนะครับ แล้วก็เดินทางสะดวกก็เลย ออกมาเป็นการออกแบบ ประมาณนี้ครับผม ขอบคุณมากครับ